สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายย่งคุณหมููเขียววันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแรงเสียดทานครับอุปรกรณ์มีดังนี้ 1. ขวดน้ำสอน้ำมัน3ส,สบู่สแป้งห้มือทั้งสองข้างจับสบู แล้วจับขวดทำให้ขวดลื่นยกได้ยากเอามือทั้งสองข้างจับน้ำมันแล้วมาจับขวดทำให้ขวดลื่นยกได้ยากเอามือทั้งสองข้างจับ แปงทำให้ขวดไม่เลื่อนยกได้ง่ายสรุปผลการทดลองสบู่และน้ำมันจะลดแรงเสียดทานทำให้ยก กวดน้ำได้ยากและดื่นแป้งจะเพิ่มแรงเสียดทานทำให้ยกกวดน้ำได้ง่ายขอบคุณครับ